เสียงใสๆจากหนุ่มน้อยหน้ามนคนบ้านโนนสวรรค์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 
งางทุ่งนา
ในผลงานเพลง
กระต่ายคือมองพักหัวใจ คนหักอายจากผู้บ่าว
กระท่อมทำใจ
หลบมานอนลีตั้งแต่วันที่น้องหูข่าวอายนั้นมีผู้สาวมา เจ้าไปแต่ง ดอง อยากอายคนมองแพงขะดองจนหน้าจอย หากถือเขาแย่งไปจอยคนเงินหน่อยได้แค่ มอง
ขออนุญาตนำผลงานเพลงนี้เสนอ
อยู่บ้านบ่ได้ยานคนเว้าใจ
กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
มือกิน
ขออนุญาต
ดอง หลบเลี้ยวแพ้ใจ
ท่าน อาจารย์
เจ้าของอยู่ใน
นักดนตรี ขออนุญาตท่าน
กระท่อม ทำใจ
เจ้าของผู้ประพันธ์เพลงนะครับ
น้ำตา น้องย้อยคืดหอดหอยความรัง หักน้องเศร้าถือเข้าพัง สิ้นหนทางแก้ไข เอาไม่แฟนปีเขียนในก่อนขีทานไฟ ว่ากระท่อมทำใจ ติดเป็นไฟให้คน อ่าน เข้าบ้านบ่ได้นอนเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งนา มือวันอายวิวาฝากให้ไก่มาเข้าผ้าควัน จากวันนี้น้องสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทานเอาเสียงนกกา พอฟันอยู่ในกระท่อมทำใจ
ครับเป็นบทเพลงอันเพราะเพราะพริ้งนะครับผม จากหนุ่มน้อยหน้ามนคนบ้านโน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 น เพลงนี้ชื่อว่าเพลงหยังก็ล่ะ
กระท่อมทำใจ
กระท่อมทำใจว่าซานเพื่อนว่า ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม เป็นแรงใจให้กับหนุ่มน้อยคนนี้นะครับ
น้ำตาน้องย้อยคืดหอดหอยความรัง หักน้องเศร้าถือเข้าพัง สิ้นหนทางแก้ไข เอาไม่แฟนปี เขียนในก่อนกี่ทานไฟ ว่ากระท่อมทำ ใจ ติดเป็นป้ายให้คน อ่าน เข้าบ้านบ่ได้นอนเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งนา เมื่อวันอายวิวาฝากให้ไก่มาเข้าพาขวัญ จากวันนี้น้องสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทานเอาเสียงนกกา บอกฝันอยู่ในกระท่อมทำใจ จากวันนี้น้องสิขอเฮ็ดใจให้เป็น ทานเอาเสียงนกกา บอกฝันอยู่ในกระท่อมทำใจ
ครับขอแรงใจแรงเชียร์ด้วยนะครับ
จบแล้ว
จบแล้วบ้านี่โอ้ตบมือสวดๆครับขอบคุณครับที่รับชมครับ